ตอนกล้องข้ามเวลา
เฮ้ยทำไมมันถึงยากแบบนี้ในการบ้านเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะมีเด็กนักเรียนชอบทำการบ้านแบบนั่งทำไปยิ้มไปน่ะที่ตายดิ เฮ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วแบบนี้พักก่อนดีกว่า โดราเอมอนอ้าวหายไปไหนกะ โดราเอมอน
ไอ้อย่าเปิดอย่าเปิด
จะฮะ
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่เอาไม่ให้ของฉันทั้งหมดเลย
รู้แล้วล่ะนะแต่ทำไมต้องถ่ายรูปโดรายากิเอาไว้แบบนั้นด้วย
ฉันน่ะเก็บสะสมเอาไว้สำหรับกินนี่แหละนะแต่พอมันมีเยอะๆฉันก็จำไม่ได้ว่าอันไหนอันเก่าอันไหนอันใหม่อะดิก็เลยต้องใช้กล้องข้ามเวลานะหมุนปุ่มแบบนี้ แล้วก็กดชัตเตอร์ไปเรื่อยๆมันจะถ่ายรูปของวันก่อนแล้วก็เมื่อวานซืนได้ด้วยยังไงเล่า
โอ้ยน่าเบื่อชะมัดรูปโดรายากิจะเก่าหรือใหม่มันก็เหมือนกันนั่นเลยนะ
โอ้ยแต่มันไม่เหมือนกันนี่นะเพราะของเก่าต้องขึ้นราก่อนของใหม่อยู่แล้วล่ะเราจะได้ค่อยๆกินไปตามลำดับก่อนหลังยังไงเล่า
โอ้
อ้าวรู้นายอะทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอ
กำลังพัก
โนบิตะ อ้าวทำการบ้านอยู่เหรอเนี่ย
แม่ฮะผมไปซื้อให้ <laughs> มาซื้อของให้แม่แบบนี้จะได้ไม่ต้องทำการบ้านยังไงเล่า
โอ้ย
อะไรอ่ะ
ก็กลัวว่านายจะเอาแต่เดินเล่นไม่ยอมกลับปะที่
กลับสินะการบ้านรออยู่
อ้าวไปด้วยดีกว่านะ
โอ้ยแย่จังเลยลืมไปแล้วว่าต้องซื้ออะไรบ้าง
ถ้างั้นรอเดี๋ยวนะ อาหารเย็นตอน1 ทุ่มวันนี้หมุนปุ่มกลับไปอีก4 ชั่วโมงแล้วกัน
ลองหยิบเท่าที่นึกออกกันแล้วกันนะ
อ๋ออ๊บชบ โอ้ยอันนี้แม่โมโหใหญ่เลยคงไม่ใช่หรอกนะ
โอ๊ยแบบนี้มันก็ดีจังเลยนะดีละงั้นเช็คทีละอย่างละกันเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่นะดูสิเห็นแม่ยืนโกรธอยู่ข้างหลังนายอ่ะ
แล้วอันนี้อ่ะ
อันนี้ปลาหมึกทอดปลาหมึกต้มปลาหมึกย่างแล้วก็ข้าวกินแต่ปลาหมึกเหรอเนี่ยฮะ
เอ้ยแบบนี้ก็แย่นะสิทำไงดีอ่ะ
ก็ยังมาถามอีกแค่นาพยายามนึกให้ออกว่าแม่สั่งอะไรมันก็จบแล้ว
โอ้ยฉันก็พยายามแล้วแต่ว่ามันนึกไม่ออกนี่
อย่าเข้ามาเล่นกันในร้านสิ
อ๋อเปล่าครับคือเราไม่ได้เล่นกันนะครับเราจะมาซื้อของนะครับ
ครับ คือ
แล้วก็จ่ายสตางค์ทางโน้นอ่ะ
ครับ
ขอบใจมากนะ
จะเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ย นี่โนบิตะนายจะซื้ออาหารแมวไปทำไมกันเนี่ยฮะ
เอาก็มันอยู่ตรงนั้นพอดีอะแต่ให้โดราเอมอนกินก็ได้นี่ใช่ไหม
อะฮะ
นายเป็นแมวไม่ใช่เหรอก็ต้องกินได้สิมันน่าอร่อยอะ
เอ้ยไม่อร่อยสักหน่อยอ่ะ
ขอยืมกล้องหน่อยดิเอาถือว่า เห็นไหมแม่ก็คิดเหมือนฉันเปียบเลยเห็นน่ะเนี่ย
เอ้ยไม่นะไม่เอาไม่เอาฉันไม่อยากจะกินอาหารแมวไม่เอาไม่เอา เอ้ยฮะโนบิตะหายไปไหนแล้วล่ะโอ้โหเออไหนไหนไหนหนีไปแล้วสินะโอ้ยเดี๋ยวเถอะ
เฮ้อ
เอาเป็นอะไรไปเหรอซาเนโอะ
เออไม่รู้จะทำยังไงดีอะใจแอนจะขอยืมรถถังวิทยุบังคับแต่ถ้าให้ยืมก็กลัวพังอะสิทำยังไงดีอะคิดไม่ตกอะ
อ๋องั้นลองเช็คดูดีกว่าอีก30 นาทีอีก1 ชั่วโมง อีก1 ชั่วโมงครึ่ง ไอ้อย่างที่ซาเนโอะคิดไว้จริงๆด้วยจะพังภายใน1 ชั่วโมงครึ่งอะ
อ๋ออย่างนั้นฉันไม่ให้ยืมดีกว่า
ไอ้เดี๋ยว
อะไรอีกอะ
ถ้านายไม่ให้ยืมจะเป็นยังไงอะสิ
โอ้โห
นี่เห็นไหม
โอ้
เลือกเอาเองแล้วกันนะว่าจะเป็นแบบไหนอะ
เอ้ยทำไงดีล่ะตัดสินใจไม่ถูกแล้วอะ
<laughs>
เชิญเลยครับลดราคาพิเศษครับลดล้างสต็อกกันไปเลยนะครับ
อืมเอาไงดีเนี่ย
ซื้อไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเชื่อผมสิ
ราคาถูกก็จริงแต่คุณภาพมันจะดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะสิ
ยี่ห้อนี้ไม่ใช่กระจอกนะครับคุณลูกค้าและยังขายดีมากจนเหลือแค่เครื่องเดียวในร้านนี้จริงๆนะครับแหม่รุ่นนี้
อืม
ที่ร้านอื่นเขาก็มียี่ห้อนี้แต่ขายแพงกว่านี้ทั้งนั้นเลยไม่เชื่อไปเดินดูก็ได้
งั้นมาลองพิสูจน์ดูดีกว่า
อืม เอ๊ะอันนี้รูปของอีก3 วันเหรอ
อันนี้อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ
เป็นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยอย่ามาทำให้ฉันขายไม่ออกได้ไหมไปไกลๆเลยไป
เฮ้ย
เย้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วทำไมต้องวิ่งหนีตามผมมาด้วยล่ะครับ
เออนั่นสิ วิ่งทำไมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าช่างเถอะแล้วขอบใจนะที่ทำให้ไม่ต้องเสียเงินฟรี กล้องนี้มีประโยชน์จังเลยนะเนี่ย
ครับก็มัน
งั้นฉันขอรบกวนอะไรอีกสักอย่างได้ไหม
ฮะ
คือฉันอยากจะขอผู้หญิงแต่งงานแต่ว่าหน้าตาฉันมันไม่เคยหล่อแต่ชอบมองผู้หญิงสวยๆนะ นี่เป็นไงสวยไหม
ก็สวยดีนะครับ
ช่วยถ่ายรูปให้ดูหน่อยสิว่าอีก20 ปีเธอจะเป็นยังไงอ่ะ
อ๋อได้ครับ อ่ะนี่ครับ
ดูให้อะไรกันเนี่ยไม่เอาละแบบนี้เลิกดีกว่า
โอ้ยรอเดี๋ยวก่อนสิครับ
มีอะไรเหรอ
แบบนี้นะมันก็ไม่ยุติธรรมมาสิต้องถ่ายรูปคุณนาย20 ปีข้างหน้าอ่ะนี่ครับเห็นไหม
โอ้โห เนี่ยนะฉันนะเนี่ยคนนี้นะโอ้โห
พอกันแหละ ครับ ถ้าเป็นแบบนี้มันก็น่าจะเหมาะสมกันดีแล้วไม่ใช่เหรอครับเนี่ย
โอ้โห กิ่งทองใบหยกเลย
รับถ่ายรูปอนาคตครับ ใครยังลังเลตัดสินใจไม่ถูกบริการถ่ายรูปเช็คให้ฟรีด้วยกล้องพิเศษแย่แล้วลืมเรื่องบ้านไปเลยทำไงดีอะ
ก็บอกแล้วไม่เชื่อดีนะ
โดราเอมอนอะไรเป็นคนผิดอย่าเอาของเล่นมาให้ฉันเองทำไมเล่า
เออ อะไรอะมาโทษฉันอีกแล้วเหรอ
แบบนี้ต้องนั่งทับถึงเช้า เฮ้ยจริงสินึกอะไรออกแล้ว <laughs> แต่น แล้วก็แค่ถ่ายรูปสมุดตั้งเวลาเป็นตอนเช้าพรุ่งนี้ อ๋ออย่างที่คิดเอาไว้เลยทำเสร็จแล้วจริงๆด้วยอ่ะทีนี้เราก็เขียนตามครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วอ่ะ
เอ้ยทีเรื่องแบบนี้คิดได้เร็วจังเลยแฮะ เอ้ยแต่ว่ามันได้ผลจริงๆอะเหรอลองถ่ายรูปตอนไปเรียนชั่วโมงแรกพรุ่งนี้ดูหน่อยดิ อึ๊บอ่ะนี่ไง
เอ้ย อะไรอ่ะ แล้วทำไมเป็นแบบเนี้ยทำไมครูยังให้ฉันอยู่หน้าห้องอีกอะฮะ
อ้าวก็สงสัยว่านายจะทำผิดหมดนะดิ
โอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ถ้าค่อยๆทำตั้งแต่เย็นน่ะก็ไม่เป็นแบบนี้หรอกโถ่เอ้ย
โอ้ยเจ็บอ่ะ